ยินดีต้อนรับผู้ฟังทุกคนสู่นิยายยามค่ำคืน นิยายที่ทางเราลงได้นำมาแปลเองทุกตอน ถ้าเกิดการล่าช้าต้องขออภัยด้วย
บทที่ หนึ่งร้อยสามสิบสี่ ใต้ชั้นน้ำตกหลังจากผ่านไปกว่าครึ่งปีหลินหยูกับยูกาโอะศิษย์อาจารย์ก็ได้เผชิญหน้ากันอีกครั้ง หลินหยูกล่าวว่ายูกาโอะข้าได้ยินจากพี่สาวของเจ้าว่าในช่วงนี้เจ้าพัฒนาขึ้นมาก ยูกาโอะกล่าวว่าใช่ค่ะต้องขอบคุณม้วนคัมภีร์ที่อาจารย์ทิ้งไว้ให้ ฉันจึงเชี่ยวชาญวิชานินจาได้หลายอย่าง หากเป็นคนอื่นก็อาจจะเรียนรู้วิชาดีๆได้ไม่กี่อย่างจากการได้ม้วนคัมภีร์ หลินหยูกล่าว ยูกาโอะไม่ได้กล่าวอะไรเธอรู้ดีว่าเธอสามารถเชี่ยวชาญวิชาเหล่านั้นได้อย่างรวดเร็วเป็นเพราะเนตรวงแหวนที่หลินหยูมอบให้ และหลินหยูเคยให้เธอสัมผัสกับวิชาคาถาอัศนี ระดับ เอ อย่างพันปักษาซึ่งทำให้เธอสามารถใช้วิชาที่มีระดับความยากใกล้เคียงกันหรือต่ำกว่าได้ เช่นนั้นก็ให้ข้าได้ดูผลจากการฝึกฝนของเจ้า หลินหยูปรับสีหน้าให้เคร่งขรึมและยกสองนิ้วขึ้นมาประสานกันที่หน้าอกเพื่อทำสัญลักษณ์ ยูกาโอะก็ยกนิ้วขึ้นมาและทำสัญลักษณ์เช่นกัน วูบเนตรซ้ายของเธอเปลี่ยนเป็นสามโทโมเอะ และเธอได้ชักดาบนินจาที่อยู่ด้านหลังออกมา ร่างของเธอได้กลายเป็นสามร่างและพุ่งเข้าโจมตีจากสามทิศทาง หลินหยูประหลาดใจเล็กน้อยโอ้นี่คือ วิชาดาบระดับ เอ กระบวนท่าโคโนฮะกระบวนท่าดาบสามจันทรา ฉับฉับฉับ กระบวนท่าดาบของยูกาโอะนั้นงดงามมาก พลังดาบรูปจันเสี้ยวสามสายพุ่งเข้าประสานกันจากสามทิศทาง ไม่มีช่องว่างให้หลบ วูบอย่างไรก็ตามหลินหยูได้ประสานอินด้วยความเร็วที่เหลือเชื่อและใช้วิชาคาถาสายน้ำระดับ บี คาถาปล่อยน้ำกระสุนเขี้ยววารี วูบวูบวูบ กระแสน้ำวนสามสายพุ่งขึ้นไปและร่างแยกสองร่างที่ใช้กระบวนท่าดาบของยูกาโอะได้สลายไปทันที แต่ร่างจริงของเธอตอบสนองได้อย่างรวดเร็ว ก่อนอื่นเธอใช้ดาบต้านทานกระแสน้ำและใช้แรงจากการกระทำนั้นพุ่งม้วนตัวไปด้านหลัง วูบวูบหลังจากที่เธอล้มลงเธอก็ตีลังกากลับหลังอย่างสวยงามสองสามครั้งเพื่อลดแรงกระแทกจากกระแสน้ำจนหมดสิ้น เธอเหยียบลงบนผิวน้ำอย่างแผ่วเบา พร้อมกับคิดในใจว่าความเร็วในการประสานอินของอาจารย์เร็วเกินไป เร็วเสียจนเนตรวงแหวนของฉันไม่สามารถจับภาพได้ทั้งหมด ฉันจึงต้องอาศัยแค่เพียงภาพคร่าวๆเพื่อจะเห็นว่ามันคือคาถาสายน้ำ หลินหยูมองยูกาโอะที่อยู่ห่างออกไปและยิ้ม กระบวนท่าดีมากไม่มีส่วนเกินเลยแม้แต่น้อยเจ้าพัฒนาขึ้นจริงๆ วูบยูกาโอะโยนดาบนินจาของเธอขึ้นไปในอากาศ และประสานอินอย่างรวดเร็ว คาถาปล่อยสายฟ้าสุนัขสายฟ้า สายฟ้าที่แปลงสภาพกลายเป็นรูปร่างของสุนัขในมือของยูกาโอะ หลังจากที่มันยืดตัวออกมันก็พุ่งเข้าใส่หลินหยูสุนัขสายฟ้ายังส่งเสียงหอนที่ฟังดูเหมือนเสียงสุนัขอีกด้วย การแปลงสภาพของคาถาสายฟ้า การโจมตีระยะไกล แต่หลินหยูเอื้อมมือออกไปและจับเข้าที่คอของสุนัขสายฟ้า เมื่อเห็นดังนั้นมุมปากของยูกาโอะก็ยกขึ้นเล็กน้อย เธอหลับตาลงและยกสองนิ้วขึ้นมาไว้ที่หน้าอก ทันใดนั้นสุนัขสายฟ้าที่ถูกหลินหยูบีบคออยู่ก็อ้าปากออก ในปากของมันมีไข่มุกสายฟ้าอยู่ อืมหลินหยูรู้สึกประหลาดใจ ตูมไข่มุกสายฟ้าก็ระเบิดออกแสงสว่างจ้า เครงยูกาโอะคว้าด้ามดาบที่ตกลงมาและใช้เทคนิคนินจาพริบตา ในพริบตาเธอก็ไปปรากฏตัวอยู่ด้านหลังหลินหยูและฟันไปที่หลังของเขาด้วยดาบที่หุ้มด้วยสายฟ้า ในขณะนั้นเองร่างของหลินหยูก็เอนไปด้านหน้า วูบการฟันนั้นพลาดเป้าไป อะไรกันยูกาโอะไม่อยากจะเชื่อ ฝ่ามือของหลินหยูเอื้อมไปด้านหลังและหนีบข้อมือของยูกาโอะไว้ได้อย่างแม่นยำ เขาเปิดตาและกล่าวว่าทำได้ดีเจ้าเรียนรู้ที่จะอ่านความคิดของคู่ต่อสู้แล้ว จากความเข้าใจที่มีต่อข้าเจ้าทำนายได้ว่าข้าจะใช้มือของข้าจับสุนัขสายฟ้าของเจ้า ดังนั้นเจ้าจึงทำให้มันปรากฏตัวขึ้น จากนั้นเจ้าก็ใช้ท่าไม้ตายที่ทำให้ประหลาดใจเพื่อปิดผนึกเนตรวงแหวนของข้า และใช้เทคนิคนินจาพริบตาเพื่อปิดฉากด้วยการฟันด้วยสายฟ้า การโจมตีสามครั้งนี้ทำให้ข้าประหลาดใจจริงๆ ยูกาโอะรู้สึกงุนงงเนตรวงแหวนของอาจารย์ถูกผนึกไปแล้ว อาจารย์จับการเคลื่อนไหวของฉันได้อย่างไร นินจาไม่ได้ใช้แค่ดวงตาเท่านั้น การได้ยินกลิ่นและแม้กระทั่งรสชาติก็สามารถใช้ในการจับการเคลื่อนไหวของคู่ต่อสู้ได้ มีหลายวิธีที่จะทำได้ เมื่อกล่าวจบหลินหยูก็มองยูกาโอะอย่างจริงจัง ฟังนายยูกาโอะด้วยขีดจำกัดทางสายเลือดของเนตรวงแหวน เจ้าต้องพิจารณากลยุทธ์ของคู่ต่อสู้ หากเจ้าพึ่งพาเนตรวงแหวนแบบสุ่มสี่สุ่มห้า ดวงตาที่เชื่อถือได้ที่สุดนี้ก็จะกลายเป็นจุดอ่อนของเจ้า เจ้าไม่รู้หรอกว่าเมื่อไหร่มันจะพรากชีวิตของเจ้าไป หลังจากนั้นหลินหยูก็ปล่อยมือของยูกาโอะการฝึกคืนนี้จบลงแล้วกลับไปและคิดถึงสิ่งที่ข้าพูด ศาสตร์ ศาสตร์หลินหยูหันหลังกลับและเดินจากไปบนผิวน้ำ เมื่อมองไปที่แผ่นหลังของหลินหยู ยูกาโอะก็มีความรู้สึกเคารพในใจ นี่คือผู้ชายที่ทำให้พี่สาวของฉันหลงใหลในตัวเขาอย่างนั้นหรือ อาจารย์ของฉัน แข็งแกร่งมาก ในทันทีเธอก็กำดาบนินจาแน่นแต่ฉันจะล้มอาจารย์ให้ได้สักวันหนึ่ง ในขณะนี้ใกล้กับชายแดนของแคว้นไฟมีร่างเล็กๆกำลังเคลื่อนที่ไปข้างหน้าในยามค่ำคืน บนหน้าอกของเขามีเด็กทารกชายตัวเล็กๆนอนหลับอย่างสบาย เขาคืออุจิวะอิทาจิที่ตอนนั้นมีอายุหกปี ในวัยที่เขาควรจะไปโรงเรียนนินจา เขาถูกบังคับให้พาซาสึเกะอุจิวะน้องชายที่เพิ่งเกิดหนีออกจากบ้าน เพราะพ่อของเขา อุจิวะฟุงาคุได้ตัดสินใจที่จะก่อกบฏในโคโนฮะ ไม่มีใครรู้ว่าผลลัพธ์สุดท้ายจะเป็นอย่างไร สิ่งเดียวที่ฟุงาคุทำได้คือการส่งลูกชายวัยเยาว์ทั้งสองคนออกไป เขาขอให้อิทาจิพาซาสึเกะหนีไปและซ่อนตัวที่ร้านอาวุธประจำตระกูลอุจิวะ ร้านของยายแมว แต่อิทาจิมีความคิดของตัวเอง เขาต้องการพาซาสึเกะไปที่หมู่บ้านมืด ดวงตาของอิทาจิเต็มไปด้วยความเป็นผู้ใหญ่ หลังจากที่โอโรจิมารุพบฉันแล้ว ดันโซก็ไม่ได้ทำอะไรกับซาสึเกะเลย อุจิวะทาเคชิต้องกำลังบงการเขาอยู่เบื้องหลังอย่างลับๆ และในเวลาอันสั้นนี้จักระของฉันเพิ่มขึ้นหลายเท่ามันต้องเกี่ยวข้องกับสิ่งที่โอโรจิมารุฉีดเข้าไปในตัวฉัน อุจิวะทาเคชิต้องการให้ฉันบรรลุเป้าหมายบางอย่าง ไม่ว่าฉันจะพาซาสึเกะไปที่ไหนเขาก็จะต้องตามมาหาฉันเจออย่างแน่นอน สู้ไปหาเขาโดยตรงจะดีกว่าจะได้ง่ายต่อการเป็นฝ่ายรุก ที่สำคัญที่สุดคือตอนนี้เขาจะไม่ทำร้ายซาสึเกะ ตึบอิทาจิหยุดเดิน วูบเนตรวงแหวนสามโทโมเอะปรากฏขึ้นในดวงตาของเขา ด้วยการสะบัดข้อมือเขาได้ขว้างคุไนไปยังต้นไม้ที่อยู่ไกลออกไป ให้ตายสิชายที่ซ่อนตัวอยู่ที่นั่นหรี่ตาและสะบัดเบาๆขณะที่เขาสะบัดดาบเพื่อปัดคุไนออกไป แต่ในขณะที่เขากำลังจะรีบออกไปและสังหารเป้าหมาย เขาก็พบว่าเป้าหมายได้มาอยู่ตรงหน้าเขาแล้ว ดวงตาสามโทโมเอะนั้นเย็นชาและสงบเงียบ มองตรงมาที่เขาเขาต้องการจะหลับตาลงแต่ก็สายเกินไป ตูมด้วยเสียงหัวใจที่เต้นรัวเหมือนฟ้าร้อง ดวงตาของเขาก็เบลอไปชั่วขณะ ฉึบคุในในมือของอิทาจิกรีดคอของเขาอย่างสะอาด ให้ตายเถอะอุจิวะ พลักเขาล้มลงกับพื้นและตายลงอย่างไม่เต็มใจ แงแงอิทาจิได้ยินเสียงร้องไห้จากถุงผ้าที่อยู่ข้างหน้าเขา อิทาจิจับคุในที่มีเลือดเปื้อนอยู่และก้มหน้าลง ดวงตาของเขาก็อ่อนโยนลงทันทีพี่ปลุกน้องเหรอซาสึเกะที่ขอโทษ ภายใต้การปลอบโยนของอิทาจิซาสึเกะก็หลับไปอีกครั้ง หน้าชายแดนของแคว้นไฟอิทาจิมองกลับไปยังดินแดนที่อยู่ข้างหลังเขาด้วยสีหน้าที่ซับซ้อน เขาไม่รู้ว่าเขาจะจากไปเมื่อไหร่ พ่อ แม่ และชิซุย หวังว่าจะมีสักวันที่เราจะได้พบกันอีกครั้ง ลมพัดหน้าม้าของเขาอิทาจิหันหลังกลับและก้าวออกจากชายแดนของแคว้นไฟ อิทาจิไม่หันหลังกลับเขาพาน้องชายสุดที่รักของเขาและเดินต่อไปในความมืด
ครับกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะครับ